สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า SUZUKI V-Strom หกห้าศูนย์ ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถใช้มือเดียว มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มแบบ full option แบบนี้เลย จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมกันเลยครับ ต้องบอกว่าคันตอนนี้มีคันเดียวนะครับ V-Strom หกห้าศูนย์ ในร้านเรานะฮะ คันนี้เลขไมล์วิ่งมา สองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ คันนี้มี traction control เราด้วย ฟังก์ชันการใช้งานครับสามารถสามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ไฟเตือนครบทุกจุดแน่นอนปุ่มกดใช้งานได้ครบครับ หน้าจอเรือนไมล์ไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าแตกร้าวนะฮะ หัวโช้คครับมาดูครับ สวยใสครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลย กุญแจครับให้มาครบ สอง ดอก ดอกสำรองยังไม่เคยถูกใช้นะฮะ แผงคอบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยน็อตแผงคอสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service ตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับ ฝาปิดรูน็อตมีมาให้ครบนะฮะ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะฮะ ปลอกแฮนด์เดิม ยางเต็มนะครับ ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์เดิมครับ มือเบรกเดิมนะฮะ ไม่คดไม่งอ การ์ดแฮนด์เดิมเช่นเดียวกัน กระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดล่อน ประกับคันเร่งฮะ ตัวหนังสือไม่มีเลือนราง นี่ครับ คันนี้ครับมีออปชั่นครับ เป็นครอบถังแต่งนะครับ เป็นแบบ built-in นะครับ มาพร้อมกับไฟวัดโวลต์ด้วยจากโมโตซ่าสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งนะครับ ตัวถังครับเป็นสีเดิมนะครับ ไม่มีบุบและลักยิ้มนะฮะ มียางกันรอยด้านข้างมาให้ด้วย เบาะนั่งคันนี้ครับยังเป็นหนังเดิมครับ ไม่มีขาด ไม่มีรู fairing ด้านท้ายสวยครับ นี่ฮะ หกห้าศูนย์ ตรงรุ่นสติ๊กเกอร์ warning นี่อยู่ครบเลย มาด้านหน้า คันนี้ครับเป็นชิวหน้าเดิมติดรถมาจากศูนย์นะครับ การ์ดไฟหน้าแต่งจาก เอส อาร์ ซี ตัวโคมไฟหน้าต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่นะครับ นี่ปากนกเดิมสวยครับ ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับบังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันนะฮะ ยางหน้าหลังครับ เป็นยางชุดที่สองครับจากบริสโตนนะฮะ ขอบล้อด้านหน้าครับ เป็นล้อมิเนียมสีทองเดิมสวย ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้าครับต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยคันนี้ครับมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งจาก เอส อาร์ ซี เช่นเดียวกันครับที่สำคัญครับนี่ฮะตัวคอท่อด้านหน้าบินมองเห็นไหม หน้าเครื่องนะครับต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่อกล่างเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวนี่ครับชุดแฟริ่งด้านข้างฝั่งขวาครับตัว S อยู่ครบนะฮะคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างจาก เอส อาร์ ซี ด้วยฝาวาล์วเดิมสวยครับ ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวเฟรมเดิมสวยครับนี่ไล่มาเลยนี่ นะขอบถังนะครับเฟรมเดิมครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบไม่มีรอยครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยครับรอยล้มล้มแปะไม่มีเก็บงานแน่นอนครับพักเท้าฝั่งขวายางเต็มครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน ตาติดง่ายครับรอบเดินเบานี่กับตาเร่งเป็นไงครับ นี่ครับโอ้โหขึ้นเร็วลงเร็วครับอัตราเร่งตอบสนองต้องบอกว่าทันใจมากๆรอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับซี่ลวดสวย แทบไม่มีคราบสนิมเลยครับแล้วก็ดุมเดิมครับนี่ฮะยางหลังครับอยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้งานได้อีกนานคันนี้ครับมาพร้อมกับกล่อง นะครับด้านข้างแต่งนะครับจากทอนะฮะมาสามใบพร้อมกับแหลกขายึดแบบตรงรุ่นแบบนี้เลยใบหลังต้องบอกว่าโอ้โหใหญ่มากๆนะคะแบบ full option เลยครับที่สำคัญครับคันนี้ยังคงเป็นท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฝั่งซ้าย คันนี้ยังคงเป็นโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับขาวๆใสๆแบบนี้เลยสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานเลยนะฮะต้องบอกงี้เลย นี่พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักยางเต็มคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับคันนี้มาพร้อมตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบทุกตำแหน่งแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวหรือเก็บงานฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแฟริ่งฝั่งซ้ายครับดูครับนี่ โลโก้ตัว S นะครับก็ยังอยู่ครบนะครับ crash bar ด้านข้างฝั่งซ้ายสวยไม่มีบุบกระแทกด้านข้างนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับดูครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ถึงจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย เอาละครับสวยๆแบบนี้รถปีใหม่ๆแบบนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่นสี่พัน กิโล สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศ ฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบ ฟรีค่าโอนครับที่สำคัญเงินสดลดได้ เรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นถ้าคุณอยากเปลี่ยนแนวอยากอัพซีซีนะครับหรือว่าอยากลดซีซีมาขับรถที่เล็กลงเนี่ยหรือประหยัดมากขึ้นมาแล้วครับ เราตอบโจทย์คุณได้ทุกจุดทุกคำถามทุกโจทย์แน่นอนครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ